สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลครับผม ฮานอยรวมครับผม ของวันที่ 10 มิถุนายน 2567 นะครับ และเป็นการปล่อยต่องวดครับผมของเลขนาคราช นะครับผม นะครับ ของวันที่ 11 มิถุนายน 2567 นะครับผม ก็ ก่อนไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตาม และแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์มากดแชร์มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ขอ FC ทุกท่านผู้ชมทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขาครับผม รวยรวยรวยครับผมมาดูผลสรุปกันเลยนะครับ เลขนาคราชฮานอยรวมนะครับผมวันที่ 10 มิถุนายน 2567 สูตร 1 นะครับผมเรามาดูสูตร 1 ก่อนนะครับ มาดูผลฮานอยเฉพาะกิจครับ ฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออก 14578 นะครับผม เข้าหลักร้อยบนครับ 1 ครับผม เข้ารูด 4 บนครับ เข้ารูด 5 บนครับ นะครับ เข้าตัวเจาะ 4 5 บนครับ เข้ารูด 7 ล่างครับ ได้ 1 2 3 4 5 6 6 เด้งนะครับผม ฮานอยเฉพาะกิจได้ 6 เด้งครับผม ดีใจด้วยนะครับผมเปิดมาหน่อยแรกก็นะครับฟาดไป 6 เด้งนะครับ มาดูผลฮานอยกาชาดครับ กาชาดผลที่ออก 08738 ครับผม เข้ารูด 7 ครับผม เข้ารูด 7 เข้ารูด 7 บนครับผม ได้ 1 เด้งนะครับ มาดูฮานอยพิเศษครับผลที่ออก13633ครับผม เข้ารูด1เข้ารูด1บนนะครับ เข้ารูด3นะครับผมเข้ารูด3บนครับ เข้ารูด6บนครับ เข้ารูด3ล่างครับ เข้ารูด3ล่างครับ เข้าตัวเจาะ36ครับ ดีใจด้วยนะครับฟาดเด้งๆไปหลายเด้งเลยครับ เข้า3ตัวบน136ครับผม นะครับผม เข้าคู่เจาะ36ครับผม เข้าลูดบนล่าง33ครับได้1 2 3 4 5 6 7 7เด้งนะครับผม นะครับผมได้7เด้งนะครับดีใจจริงๆครับผมกับ FC นะครับ มาดูฮานอยปกติครับผมผลที่ออก46590เข้า4หลักร้อยบนครับ เข้ารูด6บนครับ เข้ารูด5บนครับ เข้าตัวเจาะ65ครับผมบนครับผมดีใจด้วยครับแตก3ตัวอีกแล้วครับ นะครับผม ได้1 2 3 4 5ได้5เด้งนะครับผม ครับ มาดูต่อครับผม ฮานอย VIP ครับผมผลที่ออก60850เข้ารูด5ครับ ได้1เด้งนะครับ มานับดูเลยครับผมสูตรแรกได้กี่เด้งนะครับ6 7 14 19 20เด้งนะครับ20เด้งกับ5ฮานอยนะครับผม สูตร1เข้าดีอย่างต่อเนื่องนะครับใช้งานมาแล้ววันนี้เป็นวันที่9นะครับ ของวันที่10ใช้งานมาแล้วเป็นวันที่9นะครับ มาดูสูตร2ครับลงให้วันแรกนะครับผม เขาเข้าไป1เจาะนะครับเข้าไป1เจาะกับรูด5 1 2 3 4รูด5 4ครั้งนะครับ4เด้งกับ1เจาะนะครับ1คู่เจาะนะครับ เท่ากับ5นะครับ5เด้ง นะครับผม ก็เดี๋ยว FC จะงงนะครับเลขล่าจะดึงให้เหลือไว้แค่สูตรเดียวนะครับผม นะครับตรงนี้จะเก็บไว้ที่หลังบ้านทั้งหมดนะครับผม มาดูต่อครับผมวันที่11เลขรหัสปล่อยอะไรไว้ให้นะครับ วันที่ 11 ขอให้มา 3 ตัว 2 ตัวบนล่างครับผมขอให้แตกเหมือนกับเมื่อวานนี้ครับ นะครับเหมือนกับวันที่ 10 นะครับมิถุนายน มาดูครับเลขนาคราชฮานอยรวม วันที่ 11 มิถุนายน 2567 ครับผม รูดบนล่างเลขนาคราชวางไว้ 03 ครับ ตัววินครับผม 5687 ครับผม 5687 ครับ เมื่อนำตัวเลขทั้ง 5 6 ตัวนี้นะครับมาวินกันแล้วได้คู่เจาะ 15 คู่ดังนี้ครับ 03 05 06 08 68 67 87 07 ครับ 35 36 38 37 56 58 57 ครับผม สูตรนี้ใช้งานนะครับวันที่ 10 นะครับ ใช้งาน 10 วันนะครับ ขอให้มาขอให้แตกครับผมนะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมส่วน FC ท่านใดแคปหน้าจอไม่เป็นนะครับผม แนะนำครับนำตัวเลขทั้ง 6 ตัวของเลขราชนี้นะครับผมไปเทียบเคียงกับอาจารย์สำนักอื่นด้วยนะครับผม ถึงแม้ว่าเลขราชจะคัดสรรมาให้ FC แล้วนะครับผม แต่เพื่อเพิ่ม ความมั่นใจนะครับผมให้นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์สำนักอื่นที่เราชื่นชมชื่นชอบอยู่ติดตามอยู่นะครับ การนำตัวเลขของเลขราชไปเทียบชนนั้นนะครับ เป็นการเพิ่มนะครับเพิ่มความมั่นใจเท่านั้นเองนะครับไม่ได้เป็นการลอกเลียนแบบใครนะครับผม เพราะฉะนั้นการไปเทียบเคียงนะครับนำไปเทียบเคียงว่าชนตัวใดนั้นนะครับให้เรามั่นใจขึ้นว่า อาจจะมาแน่ๆครับผมเพราะสิ่งที่เลขราชวางไว้ก็เป็นแค่สถิตินะครับผมเป็นแค่สถิตินะครับผมเพราะฉะนั้น นะครับผม จงอย่าเชื่อเลขนาคราชฝ่ายเดียวนะครับถึงแม้ว่านะครับผลของ ตัวเลขจะออกมาดีตลอดนะครับผม แต่เลขราชจะพูดบ่อยๆครับผมสูตรนะครับผม สูตรก็คือสูตรครับผมถ้าสูตรผิดมันก็ไม่มานะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราไม่มีญาณไม่มีฌานอย่างรู้ล่วงหน้าว่าตัวใดจะมานะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ FC ท่านตั้งอยู่ในความมีสตินะครับผม นะครับเลขราชอยากให้ทุกท่านนะครับมีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือจริงครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมเลขราชก็ขอจบแค่นี้ครับผมขอ FC ทุกท่านจงมีสภาพร่างกายแข็งแรงครับผม รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ